ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตัวโหดห้างยาแมนยูจ้องดึงวิกเตอร์โบนิเฟสเสริมคม วิกเตอร์โบนิเฟสหัวหอกร่างใหญ่ไบเออร์เลเวอร์เซนเป็นหนึ่งในบรรดากองหน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจ ตามรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังเมืองเบียร์สังกัดสกายเยอรมนีเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เข้าใจกันว่าปีศาจแดงภายใต้การนำทัพของรูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ชาวโปรตุเกสกำลังมองหาผู้เล่นกองหน้าคนใหม่ ซึ่งถ้าหากไม่ได้ใครในช่วงตลาดหน้าหนาว พวกเขาก็มีแผนที่จะต้องได้กองหน้าอย่างน้อยหนึ่งรายในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันโบนิเฟสซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากปัญหาบาดเจ็บที่ต้นขา เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นไบอารีนาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ดังนั้นแมนยูอาจจะต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยหากหวังที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบสาม ปี สำหรับฤดูกาลนี้โบนิเฟสลงเล่นให้ห้างขายยาไปแล้วรวมทุกรายการ สิบห้า นัด ทำ แปด ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและ เด เอฟ เบ โพข่าวเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมกับผลงานทำ ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบสี่ นัด ผีเล็งเมนเดสแบ็กปารีสทำงานร่วมอโมริมเจ้านายเก่า สื่ออังกฤษยังคงไม่หยุดโยงอดีตลูกทีมรูเบนอโมริมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดมีชื่อนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายเปแอสเช ฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปเล่นให้ปารีสแซงแชกแมงแบบถาวรเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยก่อนหน้านั้นนักเตะถูกยืมตัวพร้อมทำผลงานได้ดีจนทีมดังฝรั่งเศสจัดการซื้อขาด อย่างไรก็ตามจากประวัติที่เคยทำงานให้อโมริมมาก่อนส่งผลสื่ออังกฤษไม่พลาดจับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกำลังตามหาฟูลแบ็กรายใหม่ด้วยสัญญาที่มีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ทำให้เดลิเมลสร้างทฤษฎีสมคบคิดของตนเองขึ้นมาโดยระบุว่าทีมดังจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจับตาสถานการณ์ของเมนเดสแบบใกล้ชิดและไม่ปิดโอกาสดึงร่วมทีม อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสระบุเปแอสเชกำลังเดินหน้าเจรจาต่อสัญญากับเมนเดสซึ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีเหลือแค่การจัดการรายละเอียดเท่านั้นแต่กรณีดังกล่าวไม่สามารถหยุดให้สื่ออังกฤษประโคมข่าวออกมาจนกว่าทางเปแอสเชจะประกาศการต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการ เปอร์ตีสกิดผีเซนเอ็นคุนคูลงหลุม เอมานูเอลเปอร์ตีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าควรเซ็นสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าของเชลซีเพิ่มศักยภาพในเกมรุก อโมริมประเดิมคุมทีมแมนเต็ดด้วยการบุกเสมออิปสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งหลังจบเกมกุนซือโปรตุเกสยอมรับว่าปีศาจแดงจะต้องใช้เวลาอีกนานในการปรับตัวกับแผนการเล่นแบบใหม่ การเสริมทัพเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอโมริมในการปรับแต่งขุมกำลัง และเปอร์ตีมองว่าแมนยูไนเต็ดควรคว้าเอ็นคุนคู รูเบนอโมริมมีปรัชญาที่ชัดเจนและรู้ดีว่าเขาต้องการอะไรจากผู้เล่นของเขา เปอร์ตีกล่าวกับคาสิโนฮอค เขามีตัวตนที่ชัดเจนและต้องการผู้เล่นที่ชาญฉลาด คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นหนึ่งในนั้น ในแง่ของวิธีที่เขาประสานงานกับกองหน้าและปีกเขาอาจสร้าง Impact อย่างมหาศาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากว่าเชลซีตัดสินใจขาย เมื่อดูจากห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาน่าจะสร้างความแตกต่างได้มากนะ รูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยถึงสิ่งที่เขากังวลเกี่ยวกับลูกทีมหลังจากได้เห็นฟอร์มการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับอิปสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเรามีสองทางเลือกเราจะเล่นเพื่อชนะโดยไม่เสี่ยงในตอนนี้หรือรับประกันว่าปีหน้าก็ยังจะเจอปัญหาเดิมบางครั้งผู้เล่นยังสับสนแต่เราต้องแก้ไขมันตั้งแต่ตอนนี้และพยายามทำให้ดีขึ้นในส่วนของการตัดสินใจของลูกทีมระหว่างเกมเขากล่าวเสริมว่าผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องกังวลเราทำบางอย่างในเวลาที่ไม่ถูกต้องนี่เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงทุกคนพูดถึงแผน สาม สี่ สาม แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาระบบเป็นเพียงระบบแต่การเข้าใจเกมต่างหากที่เราต้องพัฒนาขึ้นอีกมากอโมริมย้ำอโมริมเอาอยู่ไหมส่องโปรแกรมหกนัดต่อไปรวมทุกรายการที่รูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเจอโดยมีงานหนักรออยู่ในพรีเมียร์ลีกเมื่อต้องเจอกับสองทีมลุ้นแชมป์เวลานี้ปีศาจแดงรั้งที่สิบสองของตารางด้วยการมีสิบหกแต้มจากสิบสองนัดห่างจากสเปอร์ที่อยู่อันดับหกซึ่งเป็นโควต้าลุยคอนเฟอเรนซ์ลีกแค่สามคะแนนเท่านั้นซึ่งทำให้พวกเขายังมีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นไปจบท็อปโฟร์หากอโมริมสามารถพาผีแดงฟื้นคืนชีพกลับมาได้เร็วในช่วงเวลาที่เหลือและนี่คือโปรแกรมหกเกมต่อไปรวมทุกรายการของแมนยูจะหนักเบาแค่ไหนไปดูกัน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพบโบโดกริมรายการเหย้ายูโรปาลีกหนึ่งธันวาคมพบเอเวอร์ตันรายการเหย้าพรีเมียร์ลีกสี่ธันวาคมพบอาร์เซนอลรายการเยือนพรีเมียร์ลีกเจ็ดธันวาคมพบฟอเรสต์รายการเหย้าพรีเมียร์ลีกสามธันวาคมพบวิกตอเรียเพลเซนรายการเยือนยูโรปาลีกสิบห้าธันวาคมพบแมนซิตี้รายการเยือนพรีเมียร์ลีก คาร่าชี้มิดฟิลด์คือจุดอ่อนระบบพี่เจ๋งเจมี่คาร์เกอร์เชื่อว่าแผงกองกลางเป็นจุดอ่อนในระบบการเล่นใหม่ของรูเบนอโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอโมริมประเดิมคุมปีศาจแดงครั้งแรกโดยพาทีมบุกเสมออิปสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเขาปรับแผนใหม่ด้วยระบบ สาม สี่ สาม หลังได้ดูเกมดังกล่าวคาราเกอร์ใช้โอกาสนี้วิเคราะห์แท็กติกของอโมริมและมองว่ามิดฟิลด์คือจุดอ่อนของพวกเขาผมได้ยินผู้จัดการทีมหลายคนรวมถึงรูเบนอโมริมพูดว่าระบบไม่ได้มีความสำคัญมากนักแต่ผมเชื่อว่าสำคัญไม่ว่าผู้จัดการทีมจะบอกกับผมกี่ครั้งก็ตามว่าไม่สำคัญเพราะว่าทำไมคุณถึงใช้ระบบที่แตกต่างระบบที่แตกต่างจะมอบสิ่งที่แตกต่างออกไปในแต่ละพื้นที่คาราเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ต สำหรับผมแล้วจุดอ่อนอยู่ที่พื้นที่เหล่านี้กองกลางทั้งสองคนเหตุผลก็คือเมื่อคุณใช้ back four แบบปกตินักเตะริมเส้นของคุณจะหุบเข้าในมาช่วยแต่เพราะคุณใช้หลังสามเมื่อพวกเขาได้บอลพวกเขาจะชิดไปริมเส้นโดยธรรมชาติวิงแบ็กจะยืนชิดริมเส้นและดันสูงนั่นหมายความว่ามันมีพื้นที่บริเวณมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้เล่นเบอร์สิบทั้งสองคนไม่ถอยลงมาปัญหาเดียวกันกับเกมที่เจออิปสวิช ปัญหาใหญ่คือกองกลางควรถอยลงมาเพื่ออุดรอยโหว่พื้นที่นั้นหรือเซนเตอร์แบ็กสักคนควรดันขึ้นมาช่วยเราได้ฟังรูเบน อาโมริมให้สัมภาษณ์หลังเกมและเขาพูดถึงจอห์นนี่ อีแวนส์เยอะมากที่ไม่ดันขึ้นไปช่วยในพื้นที่นั้นเพื่อประกบตัวผู้เล่นเพราะพวกเขาเล่นในระบบเดียวกันมันเกือบจะกลายเป็นเกมที่ประกบตัวต่อตัวฟุตบอลกลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว สื่อโปรตุเกสลงความเห็นตรงกันหลังจากรูเบน อโมริมประเดิมคุมทีมแมนยูลงบู๊นัดแรกด้วยการเสมอกับอิปสวิชหนึ่งต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามพอร์ตแมนโรดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังผ่านการคุมทีมผีแดงลงเล่นเป็นเกมแรกด้วยการออกไปเสมอกับม้าขาวหนึ่งต่อหนึ่งแบบเจียนอยู่เจียนไปเรคคอร์ดสื่อฝอยทองได้พิพากษาผลงานของผู้จัดการทีมวัยสามสิบเก้าปีว่าไม่น่าประทับใจและต้องทำงานอีกมากเพื่อพัฒนาทีมผีแดง การได้ประตูตั้งแต่นาทีที่สองเหมือนจะบ่งบอกถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดในเกมแรกของรูเบน อโมริมแต่มันจบลงในเวลาอันแสนสั้นสื่อเจ้าดังกล่าวระบุ แรชฟอร์ดทำประตูได้หลังจากเดียโลผ่านบอลมาให้อย่างยอดเยี่ยมแต่ผีแดงมีฟอร์มที่เลวร้ายกับอิปสวิชซึ่งเล่นได้ดีกว่าในหลายๆด้านโอนาน่าต้องเซฟประตูให้ยูไนเต็ดสองหนและบรูโน่ แฟร์นันด์ถูกสกัดลูกยิงแต่ทีมของอโมริมกระเสือกกระสนในการเชื่อมเกมให้มีความต่อเนื่องสุดท้ายแล้วโค้ชโปรตุเกสมีงานรออยู่ข้างหน้าอย่างมหาศาล ด้านอาโบลาสื่ออีกเจ้าของโปรตุเกสระบุตรงกันว่าฟอร์มของแมนยูไนเต็ดสมควรถูกตำหนิจากทั้งการขาดสปีดและความเป็นทีมเวิร์ก ประตูแรกของอโมริมกับผีแดงเกิดขึ้นในเวลาแค่แปดสิบวินาทีแต่สิ่งที่เลวร้ายตามมาหลังจากนั้นทั้งการไร้ความเด็ดขาดการเล่นเกมรับที่เชื่องช้าและแทบไม่มีจังหวะอันตรายหน้าปากประตูเลยซึ่งแสดงให้เห็นว่าโค้ชโปรตุเกสมีงานให้ทำรออยู่อีกมาก ที่นี่พรีเมียร์ลีกอโมริมกุนซือใหม่แมนยูกับความสยดสยองที่ต้องเจอขอขอบคุณบทความจากบาบู ความสยดสยองที่รูเบนอโมริมต้องเจอในฐานะกุนซือปีศาจแดงแมนยู หนึ่ง ลูกทีมที่ฝีเท้าดาดาแต่ดันสำคัญตัวเองว่าเป็นผู้เล่นระดับมหาดารา ทุย สอง สื่อโรคจิตที่ก่อติดจ้องจับผิดบิดเบือนคำพูดและพยายามสร้างความกดดันให้คุณตลอดเวลาสัปดาห์นี้ผมตอบคำถามสื่อมากกว่าตลอดระยะเวลาสี่ปีที่สปอร์ติ้งเสียอีกโค้ชเจ๋งเผย สาม แฟนบอลประเภทวัยรุ่นใจร้อนขี้บ่นขี้หงุดหงิดแฟนบอลที่ตั้งความหวังในตัวคุณสูงลิบลิ่วและแฟนบอลโง่ๆที่คลอดออกมาทางรูตูดมารดาซึ่งไม่รู้เรื่องบอลอะไรมากนักหรอกแต่ทำตัวเสมอหนึ่งโค้ชระดับ pro license รวมถึงแฟนบอลที่เปิดตัวด้วยการเสมอแค่นัดเดียวข้อร้องจะเอาพี่ม้ากลับมาซะอย่างนั้น สี่ ระดับความเจ้มจนและความยากที่มากขึ้นของสมรภูมิแข้ง คู่แข่งที่คุณภาพสูงขึ้นไม่มีหมูให้เชือด เชือดนิ่มๆ เหมือนในลีกโปรตุเกสและทีมคู่แค้นที่จ้องจะล่อคุณ เอ้ย เล่นคุณ ไม่ได้มีแค่เบนฟิก้ากับปอร์โต้เพียงสองทีมเหมือนเดิม ห้า ผู้ตัดสินอังกฤษที่คุณภาพและมาตรฐานบัดซบพอๆกับตบชัก รวมถึง วี เอ อาร์ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีเหตุผล และไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น ว่าแล้วขอต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีก เปแอสเชเตรียมหวานทาบเสียแรดหนาวนี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมหวนกลับมาล่าตัวมาคัสแรชฟอร์ดไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ ตามรายงานจากทีมทอล์กระบุว่าลุยส์เอนริเก้กุนซือเปแอสเชดูจะไม่แฮปปี้กับตัวเลือกในแนวรุกของทีมในเวลานี้ และเตรียมที่จะคว้าตัวแรชฟอร์ดไปร่วมทีม เปแอสเชและตัวแทนของแรชฟอร์ดเคยเข้าหารือร่วมกันมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และอาจมีการพบปะกันอีกครั้งก่อนตลาดซื้อขายมกราคมจะเปิดตัวขึ้น แม้ว่าเหล่าผู้บริหารของปีศาจแดงจะยืนกรานไม่ปล่อยตัวแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ออกจากสโมสร แรชฟอร์ดใช้เวลาเพียง เก้าสิบ วินาทีในการทำประตูแรกในเกมประเดิมการคุมทีมของรูเบน อโมริม ที่แมนยูไนเต็ดเสมอกับอิปสวิชทาวน์ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ำคืนที่ผ่านมา อนาคตของแรชฟอร์ดยังคงอยู่ในเครื่องหมายคำถามภายหลังการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นที่กุนซือชาวโปรตุเกสนำเข้ามาติดตั้ง ในขณะที่ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับศูนย์หน้าสังกัดเก่าของอโมริม อย่างวิกเตอร์เยอเคเรสที่สปอร์ติ้งลิสบอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ